ในคลิปนี้เราเล่น Minecraft กันนะครับแต่ Minecraft ในวันนี้นะครับคือว่าเราทำการแปลร่างเป็น Ghost Rider นะครับเพื่อจบเกม Minecraft ไปได้นะครับแต่เพื่อนหน้าผมนะครับห้าคนทำการไล่ล่าผมคลิปนี้เป็นไงไปดูกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและคอมเมนต์ในวันนี้นะครับที่ผมได้กดหัวใจให้น้องๆชอบ Ghost Rider ไหมครับถ้าเกิดชอบชอบเพราะอะไรไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์เยอะด้วยนะจ๊ะไปสวัสดีทุกคนนะครับอยู่ใน Manhunt อีกรอบนึงนะครับแต่ Manhunt ในวันนี้นะครับผมมีความสามารถพิเศษคือการเป็น Ghost Rider นะครับทุกคนถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปกันได้ฮะลาก่อน
โอ้ อ่ะไปเลย
บุ้มบุ้ม
เฮ้ยอันตรายอันตรายไปแล้วโอเคความสามารถของ
บุ้มบุ้มบุ้ม
Ghost Rider นะครับแน่นอนครับ Ghost Rider ถ้าไม่มีสิ่งนี้ก็ไปละไป
ไปไหน
อย่าไปเลยอาชาสวรรค์ลูกพ่อโอเคครับเราต้องปล่อยเราต้องวิ่งใช้เจ้าอาชาของเราวิ่งไปนะครับและประเด็นหลักคือ
วิ่งไวไหม
Ghost Rider ในนี้มันไม่มีโซ่ด้วยทุกคนแต่ว่าเรามีนี่ให้แทน
โอ้โหระเบิด
โอ้ย
กูหาไม้แล้วเนี่ย สู่ยากขอโล่ก่อนขอมีโล่ก่อน
เออ
ผมดูดกันหลับมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไอ้นี่มันตามผมอย่างเดียวเลยทุกคนบ้าเกิน ผมว่าตอนนี้ของการวิ่งหาอาหารกันดีกว่าครับเพราะ Ghost Rider ก็ต้องหาอะไรต้องมีอะไรกินด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่มีอะไรกินนี่คือไม่ใช่
ไอ้โกลเด้ใช้ไฟไหมเหรอ
Ghost Rider นะครับอะไรนะ
ใช้ไฟไหมเหรอเราต้องกินอาหารด้วยเหรอ
ไม่ มันต้องดูดวิญญาณไงดูดวิญญาณ เอ
อ๋อ
อ
นี่คือร่างคนที่ใช้ไม้ไม้ขีดไฟเป็นไฟในชีวิตของตัวเอง
ก็ร้องละโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวขอทำการตัดต้นไม้ก่อนนะฮะ
อย่าใช้ขวานตัดนะ
ดูดกระหล่ำดูดดูดดูดกระหล่ำดูดเออ
ผมจัดการคนไปคนหนึ่งละ
ไม่อะไรเลยงูกระหล่ำ
โคตรชิลนะครับง่ายๆนะฮะในการจัดการพวก
สวยมอน
กระจอกกระจอกพวกนี้โอเคตอนนี้ผมรู้สึกพลังไฟหมดแล้วผมกลับเป็นคนธรรมดาแล้วผมต้องรอทำการเปลี่ยนเป็น
สุดยอดมอน
Ghost Rider อีกทีนึงก่อนแต่ก่อนอื่นผมขอตัดมองตัดไม้ก่อนดีกว่า
ทีมเรามันมีคนแปรพักด้วยอ่ะไม่บอกครับวายวาย
เฮ้ย
หวังว่าเกมนี้จะไม่มีพวกโรคจิตตามผมมาอีกนะครับ อันตรายจริงผมพูดเลยนะครับน้องๆโอเคฮะก่อนอื่นนะครับอันดับต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือว่าเราทำการสร้างอาวุธขงขวานพวกนี้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคนเฮ้ย
ไปเร็วตามตาม
ไปหามาไหนจังเกิลนะ
โอ้โห ไปขี่ทำไมมาแล้วกากยิ่งกว่าอะไร
ฮะ
อ๋อ
มาแปลงร่างเป็น Ghost Rider สักนิดนึงโอ้โหแปลงร่างเป็น Ghost Rider ปุ๊บ item slot อื่นนี่หายหมดเลยซวยละ
อ้าว
ไม่เป็นไรครับมันหายไปแค่นิดหน่อย
อ่าเนี่ยเราได้
เดี๋ยวผมเอากลับคืนมาได้โดยเวลาสั้นๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ใช้พลัง
ช่องโหว่
Ghost Rider สักระยะหนึ่งนะครับก็คือว่าพลังมันจะหายไปเลยนะครับน้องๆใช่มันไม่มันจะหายแบบว่าต้องแปลงร่างใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หายไปเลยเหรอ อ๋อ
เอ๊ะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ตัดไม้ชิวๆครับผมคือตอนนี้ไม่มีใครตามผมมาอยู่แล้วอ่ะเออ
เอาอีกแล
โอ้โห้ไม้โคตรเยอะไม้โคตรเยอะครับน้อง
ว
อะไรครับคุณเหงื่อผมไหล
ๆเกมนี้ขอไม้สักประมาณสองกองแล้วกันนะครับทุกคนเพราะผมขี้เกียจไปเจอกับ
โอ้
ต้องไปตัดไม้ในนรกไม้อะไรอย่างเงี้ยมันดูลำบากลำบากนะทุกคนโอเค
ลืมไปเลยว่าเรา Manhunt ในเวอร์ชันใหม่ด้วยนะเนี่ย
ใช่เวอร์ชันใหม่นี่อันตรายนะครับผมไม่ชอบเวอร์ชันใหม่ที่ทุกคนรู้กันผมเกลียดมาก
เฮ้ย
เป็น
แล้วก็
อืม
โคตรยาก
โอ้ยเจอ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 
ก็ชิวๆนะครับ
เจออะไร
ฮึบ
เจออาชาสวรรค์
โอเค โอเค
นี่บัง
ลงมาข้างล่าง
บังอยู่ไหนวะ
แล้วก็ทำการ
มันอยู่ในถ้ำ
สร้างอันนี้ขึ้นมา
เออ
สร้างที่ขุดขึ้นมา
อยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้นมาเจออะไรครับน้องกาย
เมื่อกี้เห็น
อ๋อเจอม้าโครงกระดูกอะนะ
ได้ที่ขุดมาแล้วนะครับจังหวะนี้
เออ
ไอ้มอนโดนยึดมา
เฮ้ยมันเอาม้าผมไปเดี๋ยวไม่เป็นไรผมมีม้าหลายตัว
โอเคเยี่ยม โอ้ย
ก็มี
พอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันรู้สึกแบบ
เออ มันแปลกๆกันไม่รู้เลย
อึ๊บโดดโอเคทุกคนโดดโอเคครับจังหวะนี้ฮะเราโดดมาเพื่อขุดแร่ก่อนนะครับ
เฮ้ย
เริ่ม
ภารกิจของเรานะครับก็คือว่าเราไม่ได้ต้องทำนี่ก่อนเลยที่ขุดเหล็กนะครับนั้นๆที่ขุดเหล็กแล้วก็โล่อันหนึ่งฮะ กันพวกโรคจิตเอาอะไรมาตีผมภารกิจต่อไปของเรานะครับคือการที่ว่าเราต้องทำการตามหาสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรียกกันว่าบ่อราวานะครับผมที่เราจะไปนรกกันนะฮะเพราะเราต้องไปรีบไปนรกกันแล้วอยู่ที่นี่ไม่ค่อย
ย้าย
บอกแล้วว่าจะเกิดเนี่ย
ปลอดภัยครับไม่รู้อยู่ทำไม
เอาจุดผมนะผมมา
เนี่ยอยู่ใต้เนี้ยอยู่ใต้เนี้ยอยู่ใต้เนี้ย
ซึ่งผมเจอแล้วล่ะอยู่ไหน
เหมือนว่าจะมีคนมาต้อนรับผมแล้วนะฮะถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเอาจริงกันหน่อยละเออยืดเส้นยืดสายนิดนึง ไป
เจ๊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 สายว่า
ยืดเส้นยืดสายนิดนึงนะครับน้องๆไปเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนไปยืดเส้นยืดสายกันหน่อยดีกว่านะครับจังหวะนี้จับนี่
มาชงมาเชิบอะไร
<laughs>
เอ้ย
มาชงมาเชิบอะไร
ราชามารครับ
อู้
อะ
อะไรวะน้องชาย
อะไรของมันเลยกาย
กูเห็นมันถืออะไรแปลกๆ เอออะ ไม่นะอาชา
อืม เออ
โอ้
เอามีคนตกตายไปแล้วทุกคน
เอา โอ้
นี่
ไม่เห็นใคร
โอ้
จบแล้ว
เลย
เฮ้ยบังบัง
อะไรอะไร
ดูในมือมือ
อะไรใช้ได้เหรอ
เฮ้ย ยิงสวนไหมดิยิงสวนไหม
ใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้เพราะว่าแกไม่ใช่ผู้ใช้พลังไฟ
ไม่ใช่ไม่ได้
โอ้
ไปละไป
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยเร็วช่วยกินช่วยกินช่วยกินไปช่วยกินเร็ว
โอเคทุกคนตอนนี้ผมไปก่อนดีกว่านะครับอยู่ที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวนะ
ดู
อ้าวชิปกายแล้ว
ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมไปกันดีกว่าทุกคนไปหาบ่อลาวาดีกว่าครับยุ่งกับพวกนี้มันดูแบบว่าไม่รู้จะยุ่งไปทำไมนะฮะดูกระจอกเกิน
ไม่นะ
เออ
รอยจุดเกิดอ่ะ
จะมา
มีเป็นบ่อจุดเกิดอ่ะ
โอเคครับไปในเมื่อจุดเกิดมีเป็นบ่อก็ต้องไปจุดเกิดดิครับรออะไร
ไปครับทุกคนครับเราไปขึ้นเราไปมา
ไปเลยเจ้าหมาลูกพ่อ ไปเลยระบบกินี่
โอ้
อะไรวะเนี่ยชิบหายละ
ชีวิต
ข้าข้ามาอาชาเลยไหม
ได้
เอาไปเลยแต่ก็เสกใหม่ได้อยู่ดี
เออมันก็เสกมาได้อยู่ดิ
ยังไงมันก็เสกใหม่ได้ก็เลยฆ่าได้เลย
เอาเลยตองเอาเลยตองฆ่าเลย
โอ้ยแย่
ต้องมานั่งปีนเขาเยอะเหรอ
โอเคเอา เอา เฮ้ยเล่นตอนทีเผลออย่างนี้ไม่ได้นะตองดู
ไม่นะ
บังอาจมาเล่นตอนที่ผมไม่ได้เป็น Ghost Rider เฉยอย่างนี้ไม่ตลกไม่ขำไม่ขำ
มันน่าครับอ่านได้เนาะ
มา
แล้วขี่ม้าไล่
อ่ะครับไม่ได้ดิครับโอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการไปโลกนรกกันดีกว่านะฮะเนื่องจากว่าที่นี่ก็ดูไม่มีอะไรแล้วแล้วผมเอาอันนั้นทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย
ไปเร็ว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 
ช่างมันเถอะ
ไปอย่างน้อยขอเห็นประตูอย่างนี้
ไฟได้นี่ก็ได้
เออคอยเห็นประตูเดียวก็ยังดี
แค่ประตู Nether เราก็สร้างอยู่แถวจุดเกิดนะครับกลับมาจะได้เจอแถวนี้พอดี let's go man จริงๆคือผมสามารถที่จะปั๊ม Nether Star ด้วยไอ้ตัวนี้ได้เลยเนี่ยแต่จริงๆผมไม่ต้องไม่ต้องจริงๆไม่ต้องไปโลกนรกก็ได้นะแต่มาให้มันดูเท่ๆครับ
นี่ปะเจอละเนี่ย
มาให้มันดูเท่ๆแล้วกลับดีกว่าเพราะผมปั๊มได้เออเนี่ยผมปั๊มสามารถปั๊มมันนี้ได้ด้วย
เตียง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  เตียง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 
ไปดีกว่ากลับดีครับรออะไร
เอาไปจริงเหรอ ไม่ใช่
เอาเอามันเอามัน เอามัน
อะไร
กลับมาจริงกลับมาจริง
อะไรก็มันปั๊มมันนี้
ไป
ตีทำไมจะตายแล้ว
ได้อะ มาเลยดวงตาเอนเดอร์
กูใช้มือตี
ไปด้วย
โอ้ดวงตาเอนเดอร์ไปทางนี้เหรอโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งร่างร่างนี้ไม่สมบูรณ์ร่างนี้ไม่สมบูรณ์น้องชายใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็นหนู
กูได้โดนไตเดอร์มาแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ต้องทำการรีบไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้ผมสามารถปั๊มดวงตาเอนเดอร์ได้นะฮะคือตอนแรกกะว่าจะไม่ปั๊มแล้วทุกคนแต่สุดท้ายก็ขอปั๊มหน่อยแล้วกันนะเล่นมากเกินไปแล้วอ่ะ
ตีมัน
No
อะไร
เฮ้ย
โอ้ โอ้
ไอ้กายตีรัวๆทำไมเมื่อกี้
ก็ดูกระหล่ำ
อะไรเอาโล่ตีเอาโล่ตีเป็นกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกา
เออ แป๊บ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 
อะไรครับ ไม่แป๊บไม่มีแป๊บครับไม่มีแป๊บครับ
ไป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 
เอาตอนนี้มาทำไมตองเล่นแม่งเล่นเขาเลยเล่นแม่งตัวทีชิน
ไม่มีแป๊บครับที่นี่ ป่าครับโดนตายเอนเดอร์เราสามารถปั๊มโดนตายเอนเดอร์ได้ฮะอย่าไปซีเรียสปั๊มมาเลยครับพี่น้อง
โอ้ไนเดอร์เขาเป็นโอนไนเดอร์แบบเป็นชั้น
เฮ้ยกูมีกูมีกูมีโดนเอนเดอร์กูมีโดนเอนเดอร์มีโดนเอนเดอร์อยู่ในตัว
มีแค่อันเดียวมาทำอะไรวะ ทำอะไรเนี่ยน้องชาย
เฮ้ยงั้นตาม
ออกมาเลยอาชาสวรรค์ไปละ
ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะมอนก็ไม่ต้องไปนรกแล้วเหรออย่างเงี้ย
ไม่ต้องไปไปทำไม
ป่า
ข้ามน้ำไปเลยอาชาสวรรค์เฮ้ยอาชาสวรรค์แกข้ามน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้
ว้าวโคตรเท่
ไปพอเราข้ามม้ากันกันดีกว่า
เขาเข้าป่าไปแล้วอ่ะป่าดิบ
โหผมเพิ่งรู้นะอาชาสวรรค์ของผมมันข้ามน้ำไปด้วยว่ะไปเลย let's go ดูลาฮัน
ราชาไมค์ครับ
โอเคครับตอนนี้ครับผมกำลังทำการขี่เจ้าเจ้าดูลาฮันของเรานะฮะเพื่อทำการแว้นไปก่อนดีกว่านะครับข้างหน้านี่น่าจะ
ไกลไกลไหมไกลไหม
สำรวจอีกทีนึงฮะปาไป
โอ้ผมจะตามไปเลยเนี่ย
โอ้วิ่งไปทางนี้ครับน้องๆ ไปเลยเจ้าดูลาฮันอย่าฮู้โอ้ตรงนี้ monster เยอะมากอย่าไปยุ่งกับมันครับขี่ดูลาฮันข้ามทะเลได้หรือเปล่าไม่รู้ดูไปเลยดูลาฮันฉันรู้ว่าแกทำได้
ไปด้วย
ไม่นะดูลาฮันมึงข้ามทะเลได้ด้วยโอ
ไกเยอร์อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยต้องขี่เรือผมต้องขี่
้
ไกเยอร์อยู่ไหนกูมีเรือกูมีเรือไกเยอร์
เรือตาม มีเรือแล้วมีเรือแล้วกำลังไป
ไปเลยไปเลยไปไปไปนี่มันที่เกิดไอ้นั่นนี่
มีทองอยู่ไง
นี่นี่มันที่เกิดนั่นนี่ว่าการเดียนไปเลยเจ้าดูลาฮันผ่านการเดียนไป
อ๋อ เนี่ยเอา แล้วดูราฮามอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไง
เออ
ตามมาตามมาเราเห็นอยู่
กูหาดูราฮามไม่เจอ
ขับมาโคตรชิวเลย
เออมันอยู่ใต้น้ำเราตีไม่ได้
เออเราก็ตามเขาไปตามไปเรื่อยๆมันลงไปแล้ว
โอ้ลงแล้วลงแล้วเจอทางลงแล้วทุกคน
ใช่ปะ เออเนี่ยอยู่ใต้น้ำแข็งอย่างนี้ด้วย
อยู่อยู่ให้เข้าไปให้เข้าไป
เดี๋ยวมาดูกันดิว่าใครจะทนใต้น้ำได้นานกว่ากัน
กูต้องขึ้นก่อนกูต้องขึ้นก่อนไปไปไปลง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 
โอ้สิ
อีเออ
เออ
เออมาดิ
มนุษย์ธรรมดาจะสู้อะไรกับ
อีเออ
นี่ ตีตีเยอะไปแล้วตีเยอะไปแล้วเริ่มตีเยอะไปแล้วเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วเออ
เอ้ย ไอ้กีตีกูทำไม โอ้เฮ้ย โอ้ยกีดเออ
โย่ ว่าไงคิงเนอร์ โย่ว่าไงหนู
บางขอลูกพันหนู
เออ
เรารอ cooldown สักพักหนึ่งอะกว่าเราจะกลับไปได้
อ๋อทำชุดเกราะกันดีกว่าครับตอนนี้ชุดเกราะผมแตกหมดแล้วผมไม่ได้ทำชุดเกราะเหล็กหมดด้วยสิเออนี่คือประเด็นไป
ก็โทรบอกไง ผมเจอมอนผมเจอมอนแล้วผมเจอมอนแล้ว
มาแล้วนะครับ ทีนี้มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่คือ นี่คือภารกิจเฮ้ยดูแลฮันไกลดูแลฮัน
โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
ดูละหานดูละหานอย่าไปตีอย่าไปตีดูละหานอย่าไปตีดูละหาน
เฮ้ยดาบคู่อ่ะ
อะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย คิริโตะปะทะโก
ใครตีใครตีดูละหาน
เล่นอะไรกันเนี่ย
ไรเดอร์ โอคิริโตะแพ้ไม่
เล่นอะไรกันเนี่ย มันตลกเหรอครับมันตลกเหรอครับตล ตลกเหรอครับเล่นอะไรไม่รู้เรื่องฮะ
โอ้โหย
เด็กตัวนี้
สู้ยากสู้ยาก
เขาหายไปไหนแล้วผู้ชายดูรหัสผมขี่ดูรหัสเขาอยู่
ลงดีกว่าทุกคนอยู่นี้ไปก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมนะน้องๆลงกันดีกว่าครับจังหวะนี้
พี่ก็เอาลาลาด้วย
อะไรใครเอาลาวาลาดใจเย็นใจเย็นอย่าเอาลาวาลาดดิ กูเป็น Ghost Rider นะ
ไฟสู้ไฟบ้าเปล่า
แต่กูเป็น Ghost Rider นะจะเอาลาวาลาดทำไม
เออ
น้ำก็ใช้ไม่ได้เว้ย
เหนื่อย
อะไรเนี่ย ทำอะไรกันทำอะไรกัน
โอ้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 
โอ้โอ้โนโอ้โน
โอ้ ไม่
โอ้
ผมเนียนเนียนจัด
อ่าไม่รอ
เรียบร้อย
อืมหมด
ตายกันหมด
คินเนอร์
ที่
แล้วครับ
save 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 กิน save ก่อน
ชิวๆ ไปดีกว่าทุกคนอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยครับอะไรเหรอ
ผมเนียนอยู่
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่า
อะไรเหรอ เฮ้ยเกะกะจริงเลยเว้ย เฮ้ยเอ้ยจะตี Ghost Rider ตกเฉยเฮ้ยเป็น Ghost Rider นะครับไม่ใช่คนธรรมดาที่จะให้มาผลักตกกันง่ายๆ
กายกายเจ็บเจ็บกายเจ็บ
ไปยิงระเบิดใส่ไอ้ลูกแก้วลูกแก้ววงกลมไปก่อนเลย
มา
ไปดูกันลำกันเร็วเ
เออ
เริ่มใหม่ใคร
ฮ้ยมีเหล็กปะ
เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งลูกแก้วครับผมแล้วเราก็ค่อยจัดการลูกแก้วทีละลูกแก้วนะครับเพื่อให้มันจบแบบรวดเร็วและสะใจที่สุด
เหล็กผมขาดสองอันอ่ะ เบนเบนมีเหล็กปะ
มีคนวิ่งมาอีกแล้ว
ไม่มี
ทำไมพวกนี้มันชอบเกะกะจริงเลยแล้วจุดสุดท้ายแล้วครับคือจุดตรงนู้นนะฮะไป
ฮะสุดท้ายแล้วเหรอ
ลูกแก้วสุดท้าย
เร็วจังอ่ะ
โอ้ก็มีมีพลังมีพลังในการยิงไฟอยู่อ่ะไอ้พวกนี้เกะกะอ่ะเฮ้ย
เออ
ใครเอาเตียงวางวะไม่เห็นตายเลย
ไอ้กี้ใจเตียงฆ่ากู
<laughs> ไม่เห็นตายเลยเตียงอ่ะ
โทษผมผมผม
เฮ้
อ๋อ
ผม
โทษครับ
ผมผมมาจากข้าเขา
เปล่าประโยชน์ว่ากิดคิงเนอร์
พี่ไอ้มีเตียงไหมมีไหม
หมดแล้วอ่ะเตียงที่เรา save ไปเนี่ยอันนั้นเอาอะ อย่าเลยนะ
ลองตายแล้วกลับมาพี่ตรงทองของเรามันมีเพชรอยู่อะ
ทำอะไรอ่ะ เอา
ใครลอยวะนะ
อะไรวะเนี่ย
ครับ
เออช่างมันเถอะ
ครับตามมาเลยครับ
เจ้าวาล่ามังกรได้ด้วยเหรอ
อะไรทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ
ได้ครับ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 
โอ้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 
โอ้ก็
เอาเป็นไรอะโอ้โอ้เป็นไร
ไปด้วยไปด้วยมาแล้วมาแล้ว
ผมมีความไฟยี่สิบอันแล้วอ่ะ
เจ้าดูระหานออกมาเลยอ้าว ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วงานนี้
ไม่มีน้ำอ่ะ
ไม่นะมันไปแล้ว
อ๋อเผาอาหารแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลงไปข้างล่างใหม่อีกทีหนึ่งอาหารหมดโทษโทษ
ไปกิดมีน้ำนะ
โอ้ละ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  ไม่ได้เป็น Ghost Rider แล้วกูเป็นเฮ้เป็นเป็นโจโจ้แล้ว
มาอะไร
อย่าอย่านะอย่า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 
เอาโลไปไกลโลโลโล
อะไร
ไอเบสอยู่ไหนวะ
โอ้เกะกะวะ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง
เบน ว่าถึงเวลาแล้ววะ
โอ้ยเกะกะ
กาโลแล้ว
เดี๋ยวกูเป็นเออร์วินเองมึงเป็นลูกน้องตามหลังนะ
ผมโคตรเกลียดเลยใครที่แม่งทำอะไรอย่างนี้วะเนี่ยเออ
กิดไปกิดมีน้ำ
ไม่ต้องการน้ำแล้วตายไปแล้ว
ทำดีๆก็ไม่ได้ฮะ
อุ้ยว้า
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
จริงๆทุกคน
ไม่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 ขึ้นเรือทำไมขึ้นเรือทำไมขึ้นเรือทำไม
ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร
เออ
ทำอะไรเรา โอ้ยโอ้ลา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 
คนเอาของไปคนเอาของไปเอาของไป
อย่าได้คุย
ของไปเอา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 ของไป
ไหวแล้ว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 
สวัสดี
เอาเกาะเอาเกาะมึงไปเอาเกาะมึงไป
ไม่ไม่กูจะตายแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปปั๊มของแป๊บนึง
โหยเยอะไป
เออยัง
โอ้
เยอะไปอ่ะ
โอ้ย
ตายกันหมดแล้วว่ะทุกคน
มันก็เดินกลับใหม่เรื่อยๆอ่ะ
มีจุดประเด็นคือมีจุด save ไงอยู่หน้าอยู่หน้านั่น
เออมันก็เลยต้องเดินกลับใหม่กลับใหม่กลับ
หน้าเอนเดอร์
เดินเดินจนชินนะ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราไปที่ต้องข้ามไม้มังกรตัวร้ายตัวนี้กันเอาเรามังกรตัวน้อยถึงเวลาแกต้องจบชีวิตแล้วล่ะนะ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายอะไรอยู่มาเจ็ดปีแล้วยังไม่ออกอีก
ถึงเวลา let's go
อะไร
นี่ลุย
มังกรจะตายแล้วเอามังกรเร็วเราไม่รู้เอามังกรเลยนะ
มังกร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 
การรับมังกรได้คือจบเว้ย
ตอนนั้นมังกรได้เราคือผู้ชนะ
มังกรมังกร
อะไรวะเนี่ยไม่เกี่ยวมา
เออเออชนะ
ไอ้ดีได
โอ้้ไม่เกี่ยวว่าอะไรอ่ะ
ยืนโคตรดานสุดท้ายตอบชนะ
โอ้โห ทุกคนก็คลิปนี้จบไปแค่ก่อนแล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
โอ้
เออ
วันนี้ลาก่อนครับบาย
บาย
โอ้ฟอปอปง